สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Tesla Model Y นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ อันนี้มาถึง part ที่สี่แล้วนะครับ part ที่สี่นะครับ เราใช้ฟิล์มใสกันรอย TPU นะครับ ตัดด้วย software ตรงรุ่นนะครับ ตัดด้วย software ตรงรุ่นนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องกรีดที่ตัวรถนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ได้งานที่เรียบร้อยกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะฟิล์มใสกันรอยความหนา สองร้อย micron นะครับ อายุประมาณ ห้าถึงแปด ปีนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวครับทีมงานกำลังติดตั้งนะครับ เราตัดมาก่อนแล้วนะครับ ด้วย plotter นะฮะ software ตรงรุ่น มาถึงมาแปะที่ตัวรถนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ เดี๋ยวจะเว้นตัวกล้องให้ด้วยนะครับ เว้นตัวไฟนะครับ เนี่ยครับ เก็บงานง่ายงานเนี้ยบเรียบร้อยกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ติดในห้องแอร์นะครับ ปลอดฝุ่นนะฮะรับประกันงานติดตั้ง สอง ปีนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ part ที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกสักสอง part นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ว่ามันติดตั้งตัดมาแล้วนะครับ แล้วก็ ค่อยมาวางชิ้นงานบนตัวรถนะครับ กันรอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณสมบัติฟิล์มใสกันรอย TPU นะครับ Self Healing นะครับ กันรอยในตัวนะครับ กันรอยการกระแทกนะครับ กันรอยหินนะครับ ตัวนี้นะฮะ ราคาดีที่สุดในไทยนะครับ ร้านที่มีเครื่องตัดนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ โปรโมชั่นเปิดร้านนะครับสำหรับ Tesla ทุกรุ่นนะครับ ทุกสีนะครับ โอเคนะครับผม